เคยเห็นภาพพ่อมดแม่มดในร้านหม้อใหญ่รั่ว หรือร้านหัวหมู ดื่มเบียร์หมัก หรือแม้แต่เหล้าไฟฮอกมีดกันใช่ไหมคะ แล้วเคยคิดภาพตามไหมว่า ถ้าพ่อมดคนหนึ่ง ดื่มจนเมาแอ แล้วเดินโซซัดโซเซออกมาจากร้าน ก่อนจะชักไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาพยายามเสกคาถา จะเกิดอะไรขึ้น คาถาจะเพี้ยนไปขนาดไหน แล้วมันมีกฎหมายแบบเมาแล้วร่ายคาถา เหมือนเมาแล้วขับของโลกมักเกิลเมาหรือเปล่า วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่พอดแคสต์โลกเวทมนต์นะคะ ไลล่าเองค่ะ คำถามในวันนี้เป็นอะไรที่ทั้งตลกและน่าคิดมากๆเลยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของผลกระทบจากแอลกอฮอล์ต่อการใช้เวทมนต์และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องในโลกพ่อมดแม่มด ซึ่งเป็นประเด็นที่หนังสือไม่ได้บอกเราตรงๆ แต่เราสามารถปะติดปะต่อเรื่องราวจากหลักการของเวทมนต์ได้ค่ะ วันนี้ไลล่าจะพาทุกคนไปวิเคราะห์กันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจหัวใจหลักของการร่ายคาถากันก่อนค่ะ การจะร่ายคาถาให้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่โบกไม้แล้วพูดคำแปลกๆออกมานะคะ แต่มันต้องประกอบไปด้วย สาม ส่วนสำคัญคือ เจตนา คือต้องตั้งใจและปรารถนาให้เกิดผลลัพธ์นั้นจริงๆ สมาธิ คุณต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับคาถาและเป้าหมายอย่างแน่วแน่ การออกเสียงที่ถูกต้อง อย่างที่เฮอร์ไมโอนี่เคยบอกไว้ มันคือ เลวิโอซา ไม่ใช่เลวิโอซา การออกเสียงที่ชัดเจนเป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ ที่นี้ลองจินตนาการถึงคนเมาดูสิคะ ทั้ง สาม ข้อนี้แทบจะพังทลายลงทั้งหมดเลย สมาธิกระเจิง การออกเสียงก็ติดติดขัดขัดๆ ลิ้นพันกันไปหมด ส่วนเจตนาก็อาจจะสับสนเลอะเลือน นึกอยากจะเสกให้แก้วน้ำลอย แต่ในหัวกลับคิดถึงกบ แบบนี้เป็นต้น ดังนั้นผลลัพธ์ของการร่ายคาถาทั้งที่กำลังเมาอยู่ จึงเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ และอันตรายสุดๆเลยค่ะ ไลล่าขอแบ่งความเป็นไปได้ออกเป็น สาม ระดับนะคะ ระดับแรก คาถาไม่ทำงานเลย นี่คือผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้ว คือเวทมนต์มันไม่ตอบสนองต่อคำสั่งที่ขาดสมาธิ และออกเสียงมั่วๆของคุณ มันอาจจะเกิดแค่ประกายไฟเล็กๆ ที่ปลายไม้กายสิทธิ์แล้วก็ดับไป เหมือนเครื่องยนต์ที่สตาร์ทไม่ติด ระดับที่ สอง คาถาเกิดผลแบบเพี้ยนๆ หรือเกิดผลข้างเคียงที่ไม่คาดฝัน อันนี้น่าจะเจอบ่อยที่สุดค่ะ เช่น พยายามจะร่ายคาถาอลอฮมอราเพื่อปลดล็อกประตู แต่อาจจะกลายเป็นว่าลูกบิดประตูโงกหูแมวออกมาแทน หรือพยายามจะเสกน้ำแอกวาเมนตี แต่สิ่งที่พุ่งออกมากลับเป็นน้ำปลา
ความเพี้ยนนี้เกิดจากสมาธิและเจตนาที่ไม่มั่นคงทำให้เวทมนต์ตีความคำสั่งของเราผิดพลาดไปหมด ระดับที่ สาม และอันตรายที่สุด คาถา สะท้อนกลับ เหมือนกรณีไม้กายสิทธิ์หักของรอนเลยค่ะ แต่คราวนี้สาเหตุมาจากตัวผู้ร่ายเอง การพยายามจะร่ายคาถาที่ซับซ้อนหรือทรงพลัง ทั้งที่ไม่มีสติสัมปชัญญะครบถ้วน อาจทำให้พลังเวทมนต์ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองได้ค่ะ ลองนึกภาพการพยายามจะหายตัว หรือ apparition ตอนเมาดูสิคะ โอกาสที่จะเกิดการเสกคาถาเคลื่อนย้ายตัวพลาด หรือ splinching จนอวัยวะบางส่วนหลุดไปอยู่ที่อื่น นี่แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ มันอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ และอย่าลืมว่าเวทมนต์ไม่ได้มีแค่การร่ายคาถาเท่านั้นนะคะ ศาสตร์ที่อันตรายยิ่งกว่าการร่ายคาถาตอนเมา คือการปรุงยาตอนเมาค่ะ วิชาปรุงยาเป็นอะไรที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงสุด ทั้งการชั่งตวงส่วนผสม ลำดับการใส่ และแม้กระทั่งทิศทางการคนหม้อ ลองนึกภาพคนเมาที่มือไม้สั่น พยายามจะหั่นรากแมนเดรก หรือหยดน้ำตาฟินิกซ์ดูสิคะ แค่หยดผิดไปหยดเดียว หรือคนผิดทิศทางไปรอบเดียวหม้อยาอาจจะระเบิดตุ้มตามขึ้นมาได้เลย หรือแย่กว่านั้นคือกลายเป็นยาพิษร้ายแรง แทนที่จะเป็นยารักษาโรค นี่คือสาเหตุที่ทำไมศาสตราจารย์สเนปจึงได้เข้มงวดและหักคะแนนอย่างบ้าคลั่งนักในชั้นเรียน เพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยในวิชานี้ มันหมายถึงหายนะได้เลยค่ะ แล้วในแง่สังคมล่ะ พ่อมดแม่มดมองเรื่องนี้กันยังไง ก็น่าจะคล้ายกับโลกมักเกิล คือการดื่มสังสรรค์เป็นเรื่องปกติ แต่การเมาจนขาดสติและก่อเรื่องวุ่นวายก็เป็นเรื่องที่น่าอับอายเช่นกันค่ะ ลองนึกถึงฉากงานเลี้ยงของศาสตราจารย์สลักฮอนดูสิคะ ทุกคนต่างดื่มกันอย่างมีมารยาท แต่เราก็พอจะจินตนาการได้ว่า ในผับที่ห่างไกลสายตาเจ้าหน้าที่กระทรวงเวทมนต์ อาจจะมีพ่อมดที่ดื่มเหล้าไฟโอ๊กเข้าไป แล้วคึกคะนอง เสกให้หนวดเพื่อนบ้านงอกยาวเป็นงูเล่นๆ ซึ่งก็คงเป็นเรื่องขบขันในวงเล่า แต่ถ้าเรื่องบานปลายจนเกิดความเสียหายขึ้นมา ก็เป็นอีกเรื่องเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าโลกเวทมนต์ก็ย่อมมีทางออกสำหรับปัญหานี้ค่ะ มันคงไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่ค่ะพ่อมดจะไม่มีวิธีแก้เมาแบบทันใจใช่ไหมคะ ในวงการนักปรุงยา เชื่อกันว่าต้องมีน้ำยาส่างเมา หรือ Sobriety Potion อยู่แน่นอนค่ะ ซึ่งน่าจะเป็นสินค้ายอดนิยมตามร้านขายยาเลยทีเดียว มันอาจจะมีสรรพคุณช่วยให้สติกลับมาแจ่มใส ลดอาการมึนหัว และทำให้สามารถหายตัวกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย ซึ่งน้ำยานี้อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ๆจากพ่อมดขี้เมาได้บ่อยครั้งนัก แต่แน่นอนว่าการจะพกน้ำยานี้ไว้ติดตัวตลอดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้มาถึงคำถามที่สอง แล้วมันผิดกฎหมายไหม มีตำรวจโลกเวทมนต์มาเป่าแอลกอฮอล์ที่ปลายไม้กายสิทธิ์หรือเปล่า คำตอบคือ ไม่มีกฎหมายที่ระบุว่า ห้ามร่ายคาถาขณะมึนเมาโดยตรง แต่การกระทำที่เกิดจากการเมาแล้วร่ายคาถา นั้นผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ กระทรวงเวทมนต์มีหน่วยงานที่เรียกว่า สำนักงานการใช้เวทมนต์ในทางที่ผิด หรือ Improper Use of Magic Office อยู่ค่ะ หน้าที่ของหน่วยงานนี้คือการจัดการกับพ่อมดแม่มด ที่ใช้เวทมนต์ต่อให้เกิดความวุ่นวาย หรือเป็นอันตราย ดังนั้นถ้าคุณเมาอยู่ในบ้านตัวเอง แล้วเสกให้โซฟากลายเป็นขนมปังก็คงไม่มีใครว่าอะไร แต่ถ้าคุณเมาแล้วเดินออกมาที่ตรอกไดอากอน แล้วร่ายคาถาพลาด จนร้านตัวบรรจงและหยดหมึกระเบิด หรือทำให้มักเกิลที่เดินผ่านไปมาเห็นเข้า แบบนี้คุณจะถูกจับทันทีในข้อหาละเมิดบทบัญญัตินานาชาติเกี่ยวกับความลับพ่อมดแม่มด และสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน หรือทำร้ายผู้อื่นศาลสูงวิเซนกามอตจะไม่ฟังคำแก้ตัวที่ว่า ผมเมาเลยทำพลาดไป แน่นอนค่ะ การเมาไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำให้พ้นผิดได้นะคะ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆก็คือ การร่ายคาถาขณะมึนเมา เป็นเรื่องที่อันตรายและคาดเดาได้ยากอย่างยิ่ง เพราะมันทำลายองค์ประกอบสำคัญของการใช้เวทมนต์ทั้งหมด ผลลัพธ์มีตั้งแต่คาถาไม่ทำงาน ไปจนถึงคาถาสะท้อนกลับที่อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต และแม้จะไม่มีกฎหมายเมาแล้วร่ายโดยตรง แต่ผลลัพธ์จากการกระทำผิดพลาดของคุณในที่สาธารณะ จะทำให้คุณถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเวทมนต์ที่มีอยู่ได้อย่างแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้ไลล่าก็อยากจะชวนคิดเล่นๆนะคะ ว่าถ้ามีคาถาที่ออกแบบมาสำหรับคนเมาโดยเฉพาะ มันควรจะเป็นคาถาแบบไหนดีคะ คาถาที่ช่วยให้พูดชื่อคาถาอื่นชัดขึ้น หรือคาถาที่ช่วยพยุงให้เดินตรงทาง ลองจินตนาการถึงคาถาสุดป่วนที่เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้มาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ไลล่าต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าของพอดแคสต์โลกเวทมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ